สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำน้ำซอสผัดไทยนะคะ สูตรง่ายๆ เราทำน้ำซอสไว้แล้วเราจะไปผัดผัดไทยตอนไหนก็ได้ค่ะ เครื่องปรุงหลักๆนะคะ จะมีกระเทียม อันดับแรกเลยนะคะ กระเทียมกับหอมแดงค่ะ วันนี้จะทำน้ำซอสผัดไทยในปริมาณที่มากหน่อยนะคะ เลือกใช้กระเทียมสี่กลีบค่ะ ก็แกะเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะเราก็เริ่มหั่นหอมให้บางที่สุดเลยค่ะใช้หอมแดงหนึ่งหัวนะคะ เป็นหอมหัวใหญ่ แบบนี้นะคะ แล้วก็กระเทียม เรามีตัวช่วยในการบด สะดวกรวดเร็วนะคะ บดละเอียด อ่า บดเป็นชิ้นหยาบๆได้ค่ะ สบายมากเลยเรามาดูเครื่องปรุงซอสผัดไทยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสคนอร์พาวเดอร์นะคะ เกลือค่ะ ทำแบบให้ฝรั่งกินเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช ไปดูวิธีการทำเลยจ้า อ้อ ขาดอีกหนึ่งอย่างค่ะพริกป่นค่ะ เราตั้งกระทะแล้วก็เตรียมน้ำเปล่าไว้หนึ่งแก้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เป็นซอส อ่า ผัดสำหรับเส้นหมี่ สองกิโลนะคะ หรือผัดสี่ครั้งนั่นเองค่ะ เราใส่หอมแดงลงไปเจียวเลยค่ะ ทอดหอมเจียว ทอดหอมให้ อ่า เป็นสีใสๆ หรือว่ามีกลิ่นหอมเตะจมูกนะคะ ในขณะนี้นะคะ เริ่มหอม แล้วก็หอมจะเป็นสีใสๆ เราใส่น้ำตาลเลยค่ะ เราจะได้สีสวยๆ สีน้ำตาลจากน้ำตาลไหม้นะคะ ใส่ไป สำหรับ อ่า น้ำซอสที่จะผัดหมี่ หนึ่งกิโลนะคะ ผัดน้ำตาลค่ะ กับหอมได้เลยนะคะ ให้น้ำตาลเป็นสีออกสีน้ำตาลค่ะ อืม สีเริ่มสวยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะให้เรา ใส่ซอสปรุงรสได้เลยค่ะ เราเริ่มจากซีอิ๊วหวานนะคะ จะมีสีออกสีดำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีความหวานด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ วันนี้ใช้รสไก่นะคะ ไม่น่าจะต้องเติมเกลือแล้วนะคะ เราดูจากความ ปริมาณของน้ำซอส เราจะปรุงแบบเข้มข้นไปเลยนะคะ น้ำจะออกสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ซอสผัดไทยนะคะ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ สำหรับหมี่หนึ่งกิโลนะคะ สำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกิโลค่ะ ผัดต่อค่ะ ให้ หอมแดง เรียกว่าให้หอมแดงเละๆไปเลยนะคะ ทีนี้เราเติมน้ำน้ำค่ะ เพื่อให้เป็นน้ำซอสนะคะ เราก็ใช้วิธีการเคี่ยวค่ะ สูตรนี้จะไม่เติม มะขามเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กินกับมะนาวค่ะ ใช้วิธีการบีบมะนาวทีหลังนะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวน้ำซอสไปเลยค่ะ ชิมรสนะคะ ให้ออกเข้มข้นค่ะ อืม อร่อยมาก เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวให้ หอมแดงแบบ ย่อยไปเป็นน้ำซอสนะคะ แล้วก็ดูปริมาณน้ำค่ะว่าเหมาะกับหนึ่งกิโลหรือไม่นะคะ สำหรับเส้นหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกิโล เราจะใช้เส้นหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยว หรือเส้นบะหมี่ หรือว่าเส้น สปาเกตตี้ก็ได้นะคะ เมื่อเรามีน้ำซอสแล้ว เราจะทำเมนูตอนไหนก็ได้ค่ะ น่าจะเติมน้ำอีกหน่อยนะคะ แล้วเราใช้วิธีการปิดฝาเคี่ยวให้เป็นน้ำซอสค่ะ สักห้านาทีนะคะ เมื่อเราเคี่ยวน้ำซอสไปสักห้านาทีจะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะเติมพริกป่น สูตรนี้ทำให้ชาวต่างชาติทานด้วยนะคะ ก็เลยจะใส่พริกป่นนิดหน่อยแต่ก็ต้องใส่นะคะ เท่านี้พออาจจะมีคนร้องไห้นะคะงานนี้ เป็นน้ำซอสผัดไทยสูตรเผ็ดค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ กระทะร้อน เดี๋ยวพอเย็นแล้วเรามา ใส่กล่องใส่ขวดโหล เก็บไว้ในตู้เย็นได้สองอาทิตย์ค่ะ แล้ววันไหนที่สะดวกทำเมนูผัดไทยก็จะเอาซอสนี้มาทำผัดไทยให้ชมเป็นตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ น้ำซอสผัดไทย เย็นแล้วค่ะ วันก็จะเทใส่ทำใส่ ขวดโหลนะคะ ใส่ตู้เย็น เอาไว้กิน อันนี้สำหรับเส้นหมี่หนึ่งกิโลสูตรเข้มข้น แล้วก็เป็นน้ำซอสผัดไทย แบบแบบเผ็ดนะคะ ก็ลองทำลองทานกันได้ค่ะ สูตรง่ายๆทำเองได้อร่อยด้วยจ้า ชมผัดไทยในหม้อหุงข้าวนะคะทุกคน อันนี้คือกุ้งสุกที่สุกแล้วแกะแล้วเรียบร้อยพร้อมกินนะคะ มะนาวเราเอาไว้บีบนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้มีถั่วงอกและต้นหอมค่ะ เส้นหมี่ที่เราแช่ไว้นะคะ แล้วก็ไข่ไข่ทอดที่เรา ทอดแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับหม้อหุงข้าวหนึ่งใบค่ะ ขั้นแรกนะคะอ้อที่สำคัญนะคะ น้ำผัดไทยที่เราเตรียมไว้ตามสูตรตามคลิปเดี๋ยวแนบให้ชมในคอมเมนต์นะคะทุกคนเราเริ่มจากการเปิดหม้อหุงข้าวไปเลย แล้วก็เทเส้นหมี่ อาจจะมีน้ำผสมบ้างเล็กน้อยนะ ใส่น้ำซอสผัดไทยที่เราเตรียมมานะคะ แล้วไปคลุกเคล้าในหม้อหุงข้าวค่ะ เปิดระบบหุงนะคะ คลุกให้ทั่วแล้วก็ปิดฝาพักไว้สักสองนาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักและกุ้งต้มสุกได้เลยค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้ผักสลบสลบนะคะ พอคลุกเคล้าให้ทั่วเสร็จแล้วปิดฝาอีกต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ วิธีทำผัดไทยในหม้อหุงข้าวเป็นวิธีการทางลัดสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์และอยู่ในหอพักหรืออพาร์ตเมนต์นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ผัดไทย เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ผัดไทยกุ้งสดนะคะ สูตร เส้นทางลัด ประยุกต์เอาได้ค่ะทุกคน ส่วนรสชาตินั้นไม่แพ้ใครในโลกนะคะ รับรองค่ะวันนี้ทำให้เพื่อนที่ทำงานหลายชนชาติมากเลยนะคะ ทุกคนชอบมาก เผลอแป๊บเดียวในพริบตาหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ โรยหน้าด้วยไข่เจียวหั่นฝอยนะคะ ทอดคล้ายๆออมเล็ตแล้วเทแผ่นบางๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ประดับตกแต่งนิดหน่อย ใส่มะนาวสำหรับคนที่ อยากเติมความเปรี้ยวนะคะ สูตรน้ำซอสนี้ไม่ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ